ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ผมกลับมาอีกแล้วเนาะเกม Vanguard Zero นั่นเองนะครับก็อยู่กับการอัปเดตข่าวสารเนาะประจำวันที่ สิบเก้า นะครับเดือนกันยายนนะครับว่าวันพรุ่งนี้เนี่ยจะมีอะไรเข้ามากันบ้างนะครับก็ส่วนของสำหรับวันพรุ่งนี้นะครับก็จะมีส่วนของอีเวนต์ใหม่มาเนาะก็คือจะเป็นอีเวนต์ทอยเต่านั่นเองนะครับนะส่วนของอีเวนต์ทอยเต่านะครับในรอบนี้เนี่ยก็คือจะเกี่ยวกับวันทานาตะนั่นเองนะครับอยู่กับไฮเบ้เนาะก็คือจะเป็นเจ้าชายนะครับแล้วก็อยู่กับเจลินของเรานั่นเองนะครับซึ่งเจลินเนี่ยก็จะเป็นเหมือนกับแบบว่าเป็นเหมือนกับเจ้าหญิงอะเนาะนะครับผมนะอ่าโอเคเดี๋ยวเราไปดูส่วนของระยะเวลานะครับของอีเวนต์นี้กันดีกว่าเนาะว่ามาวันไหนนะครับแล้วก็หมดวันไหนเนาะส่วนของระยะเวลานะครับของอีเวนต์นี้เนี่ยก็คือจะมาวันที่ ยี่สิบ นะครับเดือนกันยายนนะครับตอนเวลา สิบโมงนะครับจนถึงวันที่ ยี่สิบแปด เนาะเดือนกันยายนนะครับตอนเวลาตีสองห้าสิบเก้านาทีนั่นเองนะครับส่วนของระยะเวลาร้านค้าและก็เปลี่ยนเนาะก็จะถึงวันที่หนึ่งนะครับเดือนตุลาคมนะครับตอนเวลาตีสองห้าสิบเก้านาทีนั่นเองเนาะอันนี้คือส่วนของระยะเวลานะครับวันหมดอายุเนาะของอีเวนต์นี้นะครับนะอ่าโอเคก็อันนี้คือส่วนของรายละเอียดนะครับของอีเวนต์นี้นะครับอ่าก็ sleeve ก็ถือว่าสวยดีเนาะนะครับอืม <laughs> อ่าแล้วก็แถมเพชรไปด้วยนะครับสองร้อยเม็ดเนาะอ่าโอเคพวก quest อะไรพวกนี้นะครับส่วนของราคาแลกเปลี่ยนนี่ก็จะมีตามนี้เลยนะครับอันแรกเลยก็คือจะเป็นส่วนของตัวละครเดินในบ้านของเราเนาะก็คือจะเป็นของไฮเบ้นะครับตัวละครเดียวนะครับอ่าต่อไปก็คือจะเป็น skin นะครับ อ่าก็จะมีของไฮเม่นะครับแล้วก็ของเจลินของเรานั่นเองเนาะก็สอง skin นี้นะครับใช้ ห้าพัน เหมือนเดิมนะอืมอ่าแล้วก็ตัวละครหน้าล็อบบี้นะครับก็จะมีของไฮเบ้แล้วก็ของเจลินเนาะนะครับอ่าโอเค sleeve นะครับผมเหมือนเดิมเลยนะไฮเบ้แล้วก็เจลินนะครับอ่าแล้วก็ของตกแต่งเนาะอ่าเหมือนเดิมครับผม แล้วก็รูปปั้นครับรูปปั้นเนี่ยก็จะมีของไฮเบ้เนาะมีของตัวเนี้ยผมจำชื่อไม่ได้แล้วนะครับอ่าก็มีประมาณนี้เลยนะครับ อ่าแล้วก็อันนี้คือส่วนของตกแต่งครับในบ้านของเราเนาะ อ่าโอเค แล้วก็มีซองการ์ดของเดือนนี้มาด้วยนะครับนะท่านผู้ชมอ่าโอเคอันนี้คือส่วนของแรกนะครับของอีเวนต์นี้เนาะก็ส่วนต่อไปนะครับก็คือจะเป็นส่วนของ clan ครับที่เราเล่นในอีเวนต์นี้นะครับ clan ที่เราเล่นในอีเวนต์นี้เนี่ยก็จะเป็น clan อคอฟอร์นั่นเองนะครับท่านผู้ชมนะก็เป็น clan ที่ค่อนข้างที่จะเล่นเล่นยากอยู่นะครับนะท่านผู้ชมอ่าโอเค ก็บอสที่เราเจอนะครับก็ก็คือจะเป็นเจลินนั่นเองเนาะ อ่าโอเค อคอฟอสอะนะท่านผู้ชมครับ เหนื่อยนิดหนึ่งนะครับ <laughs> นะอ่ะโอเค ส่วนของ buff อันนี้คือถามว่าเปลี่ยนไปไหมคือมันก็ ไม่ได้เปลี่ยนไปนะครับ ก็คือส่วนของ buff อันนี้คือมันก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะ ก็เหมือนกับก่อนที่ก่อนที่จะขึ้นภาค G Next กันนะท่านผู้ชมครับนะอ่ะโอเค อ่ะ buff ก็อยู่เหมือนเดิมนะครับผมนะ อ่ะโอเคนะครับ ก็ของอีเวนต์นะครับทอยเต่าก็จะมีเท่านี้เนาะก็ส่วนต่อไปนะครับก็คือจะเป็นส่วนของ rank นะครับการ์ด rank ประจำถัดไปเนาะก็คือจะเป็นเฟนริวใบนี้นั่นเองนะครับก็คือจะเป็นเกรดสามเนาะก็จะมาวันที่ สิบหก นะครับตอนเวลาประมาณสี่ทุ่มนะครับจนถึงวันที่ สามสิบ นะครับตอนสามทุ่มห้าสิบเก้านาทีนั่นเองเนาะใครที่อยากได้นะครับก็อย่าลืมไปเล่นกันด้วยเนาะนะครับท่านผู้ชมนะครับอ่ะโอเคส่วนของเวนนี้เนี่ยเดี๋ยวเราไปเจอกันสิ้นเดือนนี้นะครับท่านผู้ชมส่วนของการอัปเดตข่าวสารครับก็จะมีเท่านี้เนาะก็อย่าลืมเนาะกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยกดติดตามนะครับเพื่อติดตามการอัปเดตข่าวสารเนาะของเกม Vanguard Zero ไว้ได้ครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเนาะบ๊ายบายครับซีเกมผมบ๊ายบายจ้า